ดวงรายเดือน ของคนเกิดปีเถาะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตำราโหราศาสตร์ไทยจีน กดไลค์มีคนรักคอยห่วงใย กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ เดือนนี้ดวงชะตาของท่านแปรเปลี่ยนตกต่ำลง อาจจะมีเรื่องที่ไม่พึงประสงค์รุมเร้าเข้ามา ฉะนั้นจึงต้องเตรียมความพร้อมในการรับมือกับเหตุการณ์ต่างๆ รวมทั้งหาวิธีป้องกันไว้แต่เนิ่นๆ จะได้ไม่เกิดความเสียหายมากจนเกินไป โดยเฉพาะเรื่องเงิน จะต้องเก็บให้มิดชิด และบริหารจัดการให้ดี มิฉะนั้นเงินที่หามาได้ด้วยความยากลำบาก ก็อาจสูญสิ้นไปในคราวเดียว ฉะนั้นจงเก็บรักษาเงินทองของท่านไว้ให้ดี และใช้จ่ายอย่างประหยัด ดวงด้านการเงินและโชคลาภ ช่วงนี้ต้องพยายามบริหารจัดการเรื่องเงินให้ดี อย่าสุรุ่ยสุร่ายใช้จ่ายอย่างไม่มีเหตุผล อย่าให้ความโลภเข้ามาครอบงำจิตใจ รวมทั้งไม่ควรคิดหวังลมๆแล้งๆ กับลาภลอย การเสี่ยงโชคเล่นการพนัน มิฉะนั้นจะเป็นการสร้างปัญหา ทำให้การเงินติดขัดยิ่งขึ้นได้ ดวงด้านการงาน ต้องระวังความขัดแย้งมีปากเสียงในกลุ่มเพื่อนร่วมงาน เพราะจะทำให้เกิดสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าขายไม่ออก สิ่งสำคัญ ท่านจะต้องรักษาความเป็นกลางและมีความเที่ยงธรรม อย่าลำเอียงไปทางใดด้านหนึ่ง ด้านใด พยายามสมานรอยร้าวระหว่างเพื่อนร่วมงาน เพื่อจะได้ขจัดความรู้สึกที่บาดหมางใจกัน จึงจะสามารถแก้ไขให้สถานการณ์ต่างๆ ดีขึ้น กลับสู่ภาวะปกติได้ ดวงด้านความรัก เดือนนี้อาจมีเรื่องขุ่นข้องหมองใจ จนมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมา เพราะต่างฝ่ายต่างถือทิฐิ จึงควรใจเย็นๆ ใช้เหตุผลพูดคุย ปรับความเข้าใจกันดีกว่า ก่อนที่เรื่องจะบานปลายออกไป จนเกิดความร้าวฉานขึ้น ดวงด้านสุขภาพ ต้องดูแลให้ดี ระวังความเครียดที่เกิดจากการทำงาน จะทำให้ท่านเจ็บป่วยได้ ดังนั้นควรหาวิธีผ่อนคลาย โดยการมองหากิจกรรมบันเทิงใจ ทำบ้างก็น่าจะดี นอกจากนี้ก็ควรบำรุงร่างกาย ด้วยอาหารที่ดีมีประโยชน์ พักผ่อนนอนหลับให้เพียงพอ จึงจะช่วยให้ท่านมีร่างกายที่สดชื่นแจ่มใสแข็งแรงขึ้นได้ ก็ได้รับฟังดวงด้านการเงินการงานความรักและสุขภาพ ของคนเกิดปีเถาะ ประจำเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ของท่านกันไปแล้ว ขอบคุณที่รับชม ช่องธรรมะสบายใจ แปด แปด แปด